สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตัวนี้คือกระเป๋า US หนังปลากระเบน จุดเด่นเลยก็คือหนึ่งละเรื่องของวัตถุดิบนะคะที่เราใช้กระเบนเยอะปลากระเบนตัวใหญ่ทั้งข้างหน้า และก็ข้างหลังเป็นปลาเต็มนะปลาเต็มด้านหน้าด้านหลัง เราลงหลังปลากระเบนให้พี่ๆเห็นหลังปลากระเบนไหมเห็นไหมกระเบนหนึ่งตัวจะมีเม็ดไข่มุกเม็ดใหญ่ๆแบบเนี้ย อยู่กลางหลัง ถ้าเห็นเม็ดไข่มุกเม็ดใหญ่ๆแบบเนี้ย2เม็ดแสดงว่าเราใช้2ตัวนะคะ ด้านในก็ผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ มีช่องใส่แบงค์มี2ช่อง นี่เป็นกระเป๋าที่ใช้ระยะเวลาในการผลิตนานที่สุดในโลก และเป็นกระเป๋าที่มีความแข็งแรงทนทานที่สุดในโลก สวยแข็งแรงทนทาน และมีความเป็นสิริมงคลนะคะพี่ๆขาใช้เรียกเงินเรียกทองรับรองว่าพี่ๆต้องชอบแน่นอนค่ะ